แล้วนะ
เฮียค่ะตอนนี้กระแสมาแรงมากเลยกับการที่บอกว่าจะลดหุ่นของแบมไพลิน
ครับ
MUT
MUT ขอนแก่น
ขอนแก่น
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเฮีย
ดีใจครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่านั่นแหละว่าเราอยากได้อะไรที่เป็นตัวของตัวเองเนาะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ผมมองว่าน้องเนี่ย เข้าทางผม <laughs> ทุกคนรู้ว่าผมทำหมอลำเนาะแล้วน้องก็มีความเป็นทั้งหมอลำและลูกทุ่งผมมองว่า
ค่ะ
ผมสามารถดึงศักยภาพน้องออกมาทำให้เป็นที่โดดเด่นได้ อยากจะอย่างน้อยติดน้องอาร์มก็ดีใจแล้วครับ
เฮียแต่ทีนี้มันมีกระแสมาทั้งสองด้านบวกและลบในเรื่องของการลงประกวดของแบมอะเฮีย
ครับ ครับ
อันนี้เฮียจะรับมือยังไงอะคะ
หมายถึงเรื่อง
เรื่องแบบดราม่าว่าแบบว่าที่ผ่านมาของน้องเนี้ย
ดราม่าเอาลูกเอาดราม่าเรื่องลูกเอาดราม่าเรื่องครอบครัวมาขายอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมว่า เรื่องพวกนี้สุดท้ายแล้วครับน้องต้องพิสูจน์ตัวเองถ้าถามผมนะเอาคุณภาพเอาสิ่งที่เป็นผลงานนี่แหละฮะมาพิสูจน์เพราะสุดท้ายผมก็ยังยืนยันว่าผมเป็นคนที่ ยึดผลงานเป็นตัวตั้งเพราะคนเราต้องใช้ผลงานส่วนเรื่องส่วนตัวเนี่ยเราว่ากันอีกทีหนึ่งเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาหลายๆครั้งแล้วครับไม่ว่าจะเป็นในวงหมอลำหรือวงการบันเทิงเนาะผมว่าไม่น่าจะยากเกินไปที่เราจะสามารถทำให้เขาเข้าใจทั้งคนดูและตัวน้องเองที่จะทำให้ สังคมมันเข้าใจได้อะเพราะว่ามันคือชีวิต ใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่ามันคือชีวิต
แล้วพอแบมประกาศลงคนอื่นเขาจะกล้าลงไหมเฮียเรื่องอะไรแบบเนี้ย
ก็เหมือนนอนงงมาแล้วเลยอะเฮีย
จริง
ถ้าถามผมนะชีวิตเราเกิดมาต้องสู้ครับ
<laughs>
มันต้องสู้เพราะว่ายิ่งมีของแข็งหรือว่ามีจุดอะไรอย่างนี้มาเนี่ยนั่นแหละทำให้เรายิ่งพิสูจน์อีกว่าถ้าเราเอาชนะเขาได้หรือเราได้เนี่ยโหเราควรภูมิใจนะแต่ถ้าเกิดได้อะไรมาง่ายๆอ่ะไม่สนุกหรอก
ค่ะ
จริงๆแล้วเราก็จะไม่ภูมิใจด้วย
แล้วแบมเองเขามาคุยกับเฮียหรือยังว่าเขาจะ
ตอนนี้จะให้น้องบิ๊กเป็นคนประสานก่อนผมนี่รอเก็บข้อมูลรอแล้วก็ตบทีเดียวเลยฮะ
อ๋อ เออ
ได้ครับ
แต่คือเฮียยืนยันว่าคุณสมบัติของแบมคือครบสำหรับการจะลงประกวด
ครบ ครบถ้าเกิดในตอบโจทย์ในสิ่งที่บอสณวัฒน์ต้องการถ้าถามผมนะครบเพราะว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นใครก็ช่างชายหรือหญิงหรือเพศไหนต้องยืนด้วยขาตัวเองให้ได้
ค่ะ
นี่คือจุดหลักของการที่เราจะเฟ้นหาคนที่สามารถดูแลตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตต่อในสังคมได้ ถ้าเขาผ่านมันไปได้พี่โคตรเจ๋งเลยนะฮะในมุมผม
หนึ่งนางงามอ่ะมันเป็นสิ่งใหม่ที่เฮียไม่เคยแบบ
ไม่เคยไม่ได้จับ
ไม่เคยได้จับต้องอ่ะ
นางงามเหรอครับ
ใช่
เป็นสิ่งใหม่แล้วมันก็สนุกครับเพราะว่าเวลาเราทำอะไรใหม่ๆอ่ะมันทำให้เราได้ต่อยอดแล้วได้คิดเพิ่มแล้วก็สุดท้ายจะใหม่หรือเก่าอะฮะมันเอาไปต่อยอดทั้งเก่าและใหม่ได้หมดเลยนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราไม่เบื่อ
เฮียไม่กลัวหรอกคนอื่นเขาแบบเชี่ยวชาญ ทำนางงามมา3-4 ปีแต่ละเจ้าแต่ละจังหวัดอ่ะ
เรา ถ้าถามผมนะผมไม่ได้มีเป้าหมายเหมือนคนอื่นนะฮะเราไม่ได้มองว่าจะต้องมงหรือได้ถ้าได้ดีใจมากแต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายเราคือทำคนคนหนึ่งให้มีคุณค่าแล้วก็ให้เขาเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ได้
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้เป็นมากกว่าครับเป็นไอดอลของเด็กๆหรือเป็นอะไรที่มันทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะผิดพลาดแล้วแก้ไขตามกันได้
และณตอนนี้ MUT ขอนแก่นเริ่มรับสมัครหรืออะไรยังไงตารางกิจกรรมบอกว่าไงเฮีย
ตอนนี้รับแล้วครับรับตลอดแล้วก็ประกวดเนี่ยช่วงมิถุนาครับ วันที่30ประมาณนี้ครับ
อ่า
วันสุดท้ายเลยน่าจะเป็นค่ายสุดท้ายเลยครับที่จะประกวด
เฮียค่ะขอย้อนถามเรื่องงานหน่อยหลังจากที่แบบก่อนหน้านี้เคยมีกระแสดราม่ามาก่อนว่าแบบเคยแยกคนอื่นมาอะไรแบบเนี้ยเรากลัวกระแสตัวกว้างนี้กับเวทีตัวเองไหม
เออ อ่า
ผมว่า ในมุมผมเนาะผมเองผมว่าผมก็เคยผิดพลาดเหมือนกันแหละหรือใดๆก็ช่างทุกคนมีเหตุผลของตัวเองแต่สุดท้ายแล้วอะถ้าเราคุยกันแล้วเจอตรงกลางแต่เอา คุณภาพเอาผลงานเป็นตัวตั้งอะ ผมว่ามันน่าจะจบ
กับเรื่องนี้เรากังวลไหมกับตัวน้องแล้วเวที
ไม่ ผมมักจะเอาความกังวลมาเป็นแรงผลักดันมากกว่าว่าเฮ้ยถ้าเราเจอศิลปินหรือเจออะไรที่เราต้องเอาเขา มาทำเนาะ แล้วเขามีปูมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทำได้ไหม ถ้าเราทำได้เฮ้ยอันเนี้ย challenge นะ
แสดงว่าเฮียไม่ซีเรียสเรื่องข่าวเก่าๆที่ผ่านมาเลย
โหข่าวคำว่าข่าวกับผมในสมัยนี้เนาะ มันจริงไม่เต็มร้อยอ่ะหรือมันก็ไม่ได้แท้ทั้งหมดเพราะทุกคนมีเหตุผลของตัวเองทั้งหมดในทุกๆเหตุการณ์ไม่มีคนผิดฝ่ายเดียวแน่นอนหรือมันไม่มีทางเลยที่ว่า คนนี้ผิดร้อยเพราะนั้นเดี๋ยวเราคุยเราเคลียร์แล้วตรงไหนที่มันเป็นไปได้หรือว่าจะทำตรงกลางทำให้เป็นเหมือนกับ อุทาหรณ์หรือเป็นประสบการณ์ให้กับคนอื่นๆได้ดูเนี่ยผมว่ามันดีนะ
อ่า
อ๋อแสดงว่าเราตั้งใจจะคุยแล้วก็เคลียร์กับน้องด้วย
มันดีนะครับ 100% ครับสุดท้ายก่อนจะไปตรงนั้นมันก็ต้องเราต้องคุยแล้วก็ใช้คำว่า มุมมองปรับมุมมองและก็คิดแล้วก็ไปในทางเดียวกันถ้าเกิดเห็นเหมือนกันมองไปทางเดียวกันมันถึงฝั่งอยู่แล้วครับ
เฮียทีนี้เมื่อกี้ เฮียได้พูดถึงบอสณวัฒน์เนาะอยากให้เฮียอัปเดตหน่อยค่ะตอนนี้เห็นว่ามีโปรเจกต์อะไรกับบอสด้วย
ครับ โอ้ มันไม่รู้พูดได้ไหมอ่ะเพราะว่ามันอยู่ในกระบวนการของการที่ ก็คือต้องขอบคุณสื่อทุกคนนี่แหละครับที่บอกว่าให้เยอะหน่อยไปเป็นกาวใจหน่อยกับนายห้างประจักษ์ชัยกับบอสใช่ไหมครับผมก็เลยถือโอกาสนี้ไปคุยทั้งสองฝ่ายเลยแล้วพอไปคุยปุ๊บเวลาคุยพอมันเคลียร์แล้วครับมันก็เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้น มาจับมือทำนู่นทำนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่คุยกันอยู่ว่าจะจัดวันไหนหรือทำรูปแบบไหนที่มันจะทำให้คนส่วนมากนะหมายถึงว่าโดยเฉพาะหมอลำของเราหรือลูกทุ่งของเราเนี่ย มันเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นอันนี้คือโจทย์หลักที่จะทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมา
อ่า
กับบอสณวัฒน์
อ่า
ในห้างประจักษ์ชัยแล้วก็เฮียหน่อยหมอลำไอดอลครับผม
งั้นแสดงว่าจะต้องมีการเอ็กกันของทั้งสาม สาวเลย
ใช้คำว่าจับมือกันทำให้วงการหมอลำหรือวงการลูกทุ่งไปอีก step หนึ่งมากกว่า
อ่า
คืออยากจะเอานางงามแล้วก็หมอลำแล้วก็ลูกทุ่งเนี่ยมาทำยังไงดีล่ะเพราะว่ามัน target เดียวกันหมดเลยครับคนชมคือคนกลุ่มเดียวกันหมดเลยเราอยากจะทำยังไงดีให้คนกลุ่มเดียวกันเนี่ยรักกันมากขึ้น
อ่า
และมองเห็นว่าวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยมันสุดยอดยังไงเพื่อครับ
พอมีสองชื่อบอสณวัฒน์กับประจักษ์ชัย
เออ
กาวใจต้องมาแล้วหรือเปล่าคะ
ก็ ต้องเป็นเฮียหน่อยแล้วครับ
เออ
<laughs> ก็นักข่าวตั้งให้ฮะผมก็เอาอันนี้ไปจัดการแล้วก็ทำมาครับก็ได้ตามโจทย์ครับผม
อันนี้เราจะได้เห็นโปรเจกต์นี้กันเมื่อไหร่คะเฮีย
จริงๆตั้งหลักไว้ว่าวันที่4มิถุนายนนี้นะฮะว่าจะแถลงข่าวแต่ไม่รู้ว่า จะมีอะไรเปลี่ยนไหมเพราะว่าสถานที่หรือตัวคิวงานก็นัดหมดแล้ว
อ่ะ
ทั้งตัวบอสตัวในห้างตัวลำไยตัวน้องเองอะไรเงี้ยฮะตัวน้องอาร์มตัวอะไรครับ
แบบนี้เราจะได้เห็นอาร์ม
เป็นคอนเสิร์ตหรือเป็นเบื้องหลังหรือเป็นแบบเทศกาลอะไรสักอย่าง
คงต้องลองเสิร์ฟกลางๆให้ดูก่อนครับคงยังไม่กล้าใหญ่มากเพราะว่าคงต้องกลางๆดูก่อนแล้วก็สถานที่คงแบบที่แบบเข้าออกง่ายสะดวกแล้วก็ไม่โดนฝน
อ่า
ครับผมได้ครับ
แบบนี้จะได้เห็นลำไยกับอาร์มอยู่บนเวที เออเราจะได้เห็นซีนนั้น
เราอยากมากเลยครับ <laughs> เราอยากมาก
เฮียทำได้ไหมคะเฮียทำได้ไหม
ก็บอกให้ผมไปประสานให้ผมก็ทำได้แล้วหนึ่ง step แล้วอะ
เออ
เราต้องไปกอดกันนะเฮียหน่อย
บนเวทีอ่ะ
โอ้ ต้องเอาซีนนั้นใช่ไหมฮะได้เดี๋ยวผมไปขอความร่วมมือนะขอความเมตตาจากทั้งสองค่ายก่อนนะ
ได้
จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
อ่า
ครับผมเพื่อความสุขของสื่อๆทั้งหลายแล้วก็แฟนคลับของน้องๆ
เออ
เฮียทีนี้เรื่องแม่เป้าบ้าง
ครับ
มีข่าวลือว่าแม่เป้าจะออกจากวงอันนี้จริงจริงเท็จยังไง
ครับ อันนี้คืออีสานนครศิลป์ใช่ไหมฮะโอ้อยู่หลายตำแหน่งมาก
ใช่
ก็ จริงๆอยู่วงการหมอลำมา5 ปีนะครับสิ่งนี้เกิดทุกปีแล้วอยากจะพูดกับทุกวงเลยเหมือนกันว่าสิ่งนี้แหละก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดึงรั้งทำให้วงการหมอลำไปไหนยากเหมือนกันเพราะว่าหัวหน้าวงทุกวงพอจะจบฤดูกาลก็มานั่งเครียดแล้วว่าลูกน้องจะอยู่ไหม ศิลปินจะอยู่ไหมส่วนตัวผมเองกับบอสโน้ตชัดเจนมากเลยครับ ใช้ใจ เราว่าเราทำเต็มที่ถ้าเกิด มันเกิดปัญหาแล้วเขามาบอกปัญหาคืออะไรเราช่วยเราเคลียร์หรือเราเจอตรงกลางได้เราไปต่อแต่สุดท้ายเราเคารพการตัดสินใจของทุกคนเราอยากให้ทุกคนอยู่กับเราทำงานด้วยความสุข โดยมีความสุขเป็นตัวตั้ง นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับวงเราเพราะนั้นเลยไม่ถามว่าทุกข์ไหมจะทุกข์เรื่องการจัด หรือว่าอะไรมากกว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงแต่ถ้าเกิดไม่เกิดขึ้นจริงก็จะดีใจมากเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงบางทีมันเหนื่อยมากกับการที่จะบอกทำอะไรขึ้นมา
แล้วพอมีข่าวได้คุยกับแม่เป้าหรือยัง
คุยจริงๆผมว่าส่วนตัวผมยังรู้สึกนะครับยังรู้สึกว่ามันเป็นเพียงแค่ข่าวที่เต้าขึ้นมา เพราะว่าคุยกับแม่มันก็ไม่มีอาการอะไรหรือไม่มีอะไรแล้วผมก็ยังเชื่อว่าแม่น่าจะยังเพราะตอนจำได้ไหมฮะว่าจริงๆแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ในวงการหมอลำมาหลายปีมากแล้วแล้วผมเนี่ย ชวนแม่มาทำเพลงดาราคืนเดียวแล้วแม่กลับมาแล้วแม่บอกว่าถ้าเกิดเฮียหน่อยไปไหนหรือว่าทำวงแม่ไปด้วยผมก็ยังเชื่อว่าแม่ก็คงยังศรัทธาแล้วก็ยังเชื่อในวิสัยทัศน์ที่ผมกับบอสโน้ตจะบริหารวงให้แม่ได้มีความสุขต่อไปครับ
ใจลึกๆของเวียแอบหวั่นไหมคะว่าแบบข่าวลือจะเป็นข่าวเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย
ผมอยู่กับธรรมะอยู่แล้วคือการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติถ้ามัน <laughs> ไม่เปลี่ยนแปลงนี่สิมันไม่ใช่ธรรมชาติ แต่สุดท้ายเราทำได้สมมติถ้ามันจริงเนาะเราทำได้แค่ยื้อว่ามันยังไงและตรงกลางคืออะไรถ้าเหตุผลมันไม่ตรงกันหรือว่าเขามีอะไรที่มันหนักกว่าหรือต้องการมากกว่าเราก็ต้องทำใจแต่ผมก็ยังเชื่อมั่นว่ามันคงจะไม่เกิดขึ้น ครับผม ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตค่ะภาพนี้ค่ะ
ครับ